สวัสดีค่ะ วันนี้แม่น้องchaiyoจะมาทำ ถั่วต้มซี่โครงหมูนะคะ เป็นอาหารแบบพื้นบ้านค่ะ เป็นสูตรแบบโบราณนะคะ แม่น้องchaiyoใช้วิธีแช่ถั่วลิสงไว้ค้างคืนเลยค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว เพราะว่าการต้มของเขาเนี่ยมันจะใช้เวลานานนะคะ นี่ค่ะ เช้านี้เราก็จะเอามาล้างส่วนเปลือกที่มันร่อนออกจากเม็ดของเขาก็เอาออกนะคะ ส่วนที่มันไม่ไม่ได้หลุดลอกออกมาก็เอาไว้แบบนั้นเลยค่ะ คือก็จะกินทั้งแบบนั้นเลยนะคะ วัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีถั่วลิสงซี่โครงหมู แล้วก็รากผักชี กระเทียมพริกไทย เกลือซีอิ๊วขาวน้ำตาลปี๊บ แล้วก็มี รากผักชีพริกไทย กระเทียมโขลกด้วยค่ะ เอารากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกไว้ลงไปผัดก่อนนะคะ ผัดให้แบบว่าหอมเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้ซี่โครงหมู ลงไปผัดกับสามเกลอนี้นะคะ คือกระเทียมพริกไทย รากผักชีค่ะ ถั่วต้มซี่โครงหมูนี่เป็นอาหารพื้นบ้านที่ไม่ค่อยได้ทำกินกันบ่อยนะคะ เพราะว่ามันใช้เวลานานค่ะ ส่วนใหญ่เราจะได้ไปเห็นในงานบุญพวกนี้ค่ะ คือเขาจะต้องต้มเป็นหม้อใหญ่ๆเลยนะคะ เคี่ยวกันเป็นวันเลย เพราะนั้นก็จะไม่ค่อยได้เห็นบ่อย แล้วก็จะไม่ค่อยได้ทำกินกันบ่อยๆค่ะ รสชาติจะเป็นเค็มนำหวานตามนิดหน่อยคล้ายแกงจืดค่ะ อ่า ตอนนี้ก็ผัดได้พอประมาณแล้วนะคะ เราจะใส่ถั่วลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะผัดถั่วกับซี่โครงหมูนี่ให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะไปต้มในหม้ออีกทีหนึ่ง ซึ่งในเดี๋ยวตอนต้มนี่แม่น้อง chaiyo จะต้มกับเตาถ่านนะคะ ก็คือต้มไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เราผัดกับกระทะไปก่อนนะคะ ใช้เตาแก๊สก่อนตอนนี้ เตรียมตั้งน้ำนะคะ ใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยรากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ ซีอิ๊วขาว รอจนเดือดนะคะ แล้วเราจะเอา เอ่อ ซี่โครงหมู ถั่วลิสงที่เราผัดไว้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ที่เราใช้ซี่โครงหมูเพราะว่ามันต้องใช้เวลาต้มนานนะคะ ถ้าเกิดเอาเป็นเนื้อหมูอย่างเดียวมันก็จะอาจจะเละเกินไปเนาะ ซี่โครงก็หั่นชิ้นใหญ่เลยปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อน ผงปรุงรส หลังจากนี้เราจะต้มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟ กลางไปค่อนข้างอ่อนนะคะ ใช้เวลาหลายชั่วโมงค่ะ ต้องคอยตักฟองด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่น้อง chaiyo จะย้ายไปเตาถ่านแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนเสร็จเรียบร้อยนะคะ
แบบนี้ไปเรื่อยๆนะ จะเอามา
ทำแบบง่ายๆแต่ว่าใช้เวลานานมากๆเลยคือ เป็นวันนะคะ อันนี้ใช้เวลา ต้มอยู่เกือบหกชั่วโมงนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าจะเอากันแบบว่าถั่วแบบนุ่มละลายในปากก็เป็นวันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ กินแล้วนะคะ